สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการโหราพารวย กับผมอาจารย์โต้งตักศิลานะครับ สำหรับวันนี้วันที่เก้ากันยาสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับก็จะมีดาวเด่นประจำวันให้กับสมาชิก เอาไปใช้อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็สมาชิกท่านใดก็ตัวเลขที่ผมจัดมาให้นะครับก็สามารถเอาไปวิ่งลูดหรือจับคู่สองตัวหรือ สมาชิกท่านใดนะครับที่มีตัวอยู่แล้วก็เอาของผมไปจับได้นะครับก็สำหรับดาวเด่นประจำวันนี้นะครับ ก็ยังมี มีอยู่ห้า ห้าตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็จะจับดาวเด่นให้มาแค่สองตัวให้เอาไป พิจารณากันนะครับก็ท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็ เข้ามาได้นะครับพิมพ์ ไลน์ แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับก็เข้ามาแล้วก็ เข้ามาแล้วก็ยังมีอา อาจารย์นะครับได้วางตัวเลขไว้ให้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถาบันเรานิดนึงนะครับก็ สถาบันเราครับเปิดวิชาการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับ เกี่ยวกับศาสนาพิธีกรรมนะครับไพ่ทักษาไพ่ยิปซีโงเห้งนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับ ท่านที่สนใจจะเรียนนะครับก็โทรมาที่เบอร์ที่อยู่วิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยครับลิงก์ด้านล่างนะครับผม เอาเรามาดูตัวเลขสำหรับวันนี้กันเลยนะครับเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ดาวเด่นตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นดาวจันทร์สองครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราศีกุมนะครับผม เป็นเทวีฤกษ์นะครับก็มาตรฐานไม่มีนะครับแต่อยู่ในนวางลูกที่สี่นะครับมีดาวเสาร์เจ็ดเป็นเจ้านวางนะครับผมตัวต่อไปนะครับดาวพุธสี่นะครับ อยู่ในราศีสิงห์นะครับก็เป็นมหาธโนแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชนะครับมหาจักรและก็ราช อยู่ในนวางลูกที่แปดมีดาวอังคารสามเป็นเจ้านวางนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ดาวพฤหัสห้านะครับอยู่ในราศีมีนนะครับเป็นราชาแห่งฤกษ์ครับผมก็มาตรฐานเนี่ยเขาเป็นเกษตรอยู่แล้วนะครับอยู่ในนวางลูกที่ห้านะครับมีดาวอังคารสามเป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับ ดาวราหูแปดนั่นเองนะครับก็อยู่ในราศีเมษนะครับก็เป็นมหาธโนแห่งฤกษ์นะครับก็มาตรฐานเทวีโชค ก็อยู่ในลูกที่เจ็ดมีดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับดาวอังคารสามนะครับอยู่ในราศีพฤษภครับเป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์ครับผมแล้วก็เป็นทั้งปะแล้วก็ ราชาโชคของมาตรฐานนะครับอยู่ในระหว่างลูกที่หกมีดาวพุธสี่ เจ้านวานนะครับ ผมก็ได้จับ ในนี้ครับขึ้นมาสองตัวให้กับสมาชิกเอาไปพิจารณากันแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็ท่านก็เอาสามารถเอาวิ่งรูดได้นะครับหรือเอาตัวที่ท่านชอบนะครับผม ดาวเด่นตัวแรกนะครับก็จะเป็นดาวอังคารสามครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นราหูแปดนั่นเองครับผม ก็สามารถเอาไปจับคู่กันได้นะครับหรือวินหรือตัวเลขที่ท่านชื่นชอบนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ครับ ก็อยากจะให้ สมาชิกทุกท่านที่เข้ามาชมรายการเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจ แก่ทางอของเรานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม